เกลี้ยงแล้วครับ <laughs> จะบอกแม่ว่ามันอร่อยใช่ไหม <laughs> <laughs> แหย่แม่ แกล้งแม่เหรอ
ครับปลาดุกสดๆทอดรอฮะเดี๋ยวจะเป็นเมนูปลาดุกผัดพริกขิง ของร้านประจำ
ร้านประจำ
รอทอดไปก่อน
ตัวนั้นเราเป็นปลาดุกผัดพริกขิงแต่ว่า
ครับ
ถ้าขึ้นชื่อว่าเมนูผัดพริกขิงของผึ้งเนี่ย ค่อนข้างจะมีวัตถุดิบที่เยอะแล้วก็เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักนะคะเด็กรุ่นใหม่จะเข้าใจว่าผัดพริกขิงคือผัดพริกขิง
เดี๋ยวเรามาคุยไม่มีคำถาม
อ่า
เขาเวลาเขาดูคลิปผมอะผัดพริกขิงทำไมไม่เห็นมีขิง
ใช่ใช่ใช่พี่เคยได้ยินใช่ไหมคะ
อ้าวทอดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ
เพิ่งจะขึ้น
นี่ทอดจนแห้งกรอบขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วปลาดุกเราก็จะได้แบบแห้งๆไม่มีหัว
ผมเห็นตอนสดๆไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนะก็ตัวใหญ่ๆเนาะ
อ๋อ
พี่ผู้ชายก็ทอดจนแห้งขนาดนี้เลยอะ ไม่หัวนะฮะไม่เอาหัว
ไม่มีหัว
ไม่เอาหัวเลย เดี๋ยวมันจะเป็นปลาดุกผัดพริกขิง เมื่อกี้หลังกล้อง
พริกขิงปลาทับ
คุณผึ้งบอกว่า <laughs> เรื่องพริกขิงเนี่ยมีเรื่องต้องคุยใช่
สร้างเป็นคอนเทนต์เลยเลย
ผมก็จะมีเรื่อง จะพูดเหมือนกัน FC ผมชอบ
เพิ่งบอกเลย
มีดราม่าทะเลาะกันด้วยนะ
ใช่ค่ะเด็กรุ่นใหม่จะนึกว่าทำไมไม่มีขิง มันเป็นความโบราณจริงนะคะ
อันนี้ลงไปละดูในกระทะกันก่อนฮะ อันนี้ก็คือพริกอะไรนะฮะ
พริกแกงผัดเผ็ดเนี่ยแหละค่ะ
พริกแกงเผ็ดนี่แหละ
ค่ะ
น้ำตาลใช้น้ำตาลเยอะๆ
เราตัดเราหวานแล้วเหลือเราตัดเค็มนะคะไม่ต้องกลัวหวาน ซึ่งจะใช้เค็มตัดเลย
เพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่ามันจะต้องเคลือบปลาเนาะ มีโยนไปโยนไปนะ
หวานแล้วเค็มตัดค่ะ
มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือไหมฮะ
ใช่ค่ะเพิ่งจะใช้เกลือแทน
แล้วก็น้ำปลาทั้งน้ำปลาทั้งเกลือแล้วก็น้ำตาลเยอะหน่อยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
น้ำปลานะคะ ค่ะ เนี่ยคือการผัดพริกขิงเลยค่ะ
คุณผึ้งทำไมถึงไม่มีขิงไหนขิงอยู่ไหนพริกขิงอ่ะ
ผัดพริกขิงอ่ะขึ้นชื่อว่าเมนูผัดพริกขิงอ่ะจะเป็นเมนูโบราณนะคะเพราะว่าสมัย่ก่อนเนี่ยคนโบราณเราเวลาเขาเดินทางไกลเนี่ยเขาจะไม่ได้1
ใช
ชั่วโมง2 ชั่วโมงแบบเราแล้วเขาทำอาหารไปทานเนี่ยเขาจะผัดแบบแห้งๆนะคะจะเป็นการผัดพริกแกงเพื่อเป็นการถนอมอาหารไปในตัวแบบแห้งๆนะคะ
อืม ครับ
จะอยู่ได้นานนะคะโดยที่อาหารไม่ต้องอุ่น อย่างร้านผึ้งเนี่ยผัดพริกขิงอ่ะก็จะมีปลาดุกปลาทับทิมฟู ปลาช่อนนะคะหมูกรอบนะคะหมูสามชั้นนะพวกนี้ค่ะจะเป็นเมนูหลักที่ขึ้นเมนูผัดพริกขิงปลากระพง เราผัดให้เขาแห้งอะค่ะ
แล้วจริงไหมที่โบราณเขาบอกว่าก็ตอนนั้นเขาเข้าในพริกแกงเนี่ยใส่ขิงด้วย ใช่ไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่มีขิงผัดพริกขิงผัดแห้งค่ะ
อืมแล้วขิงมาจากไหนอะคำว่าขิง
นั่นสิค่ะ
<laughs> มันเป็นภาษาคำโบราณอะ
ใช่ใช่ใช่
ผัดแบบเนี้ยผัดแบบเนี้ย มันก็คือผัดแบบเนี้ย
ค่ะผัดพริกขิง
กระชายลงพริกลงไปเลยเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้คลุก
แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกที่หลัง
อ่า อืมใส่ก่อนแล้วค่อยคลุกเพื่อมันจะได้ไป
ใช่ค่ะ รสชาติเขาก็จะได้มีความหวานนำนิดแล้วตัดด้วยเค็มทันทีเลยค่ะ
เข้าไป เข้า
จะไม่หวานลอยโดดนะคะ
อืม อ่านี่ไงเมื่อกี้เห็นว่าเป็นน้ำน้ำตอนนี้มันแห้งไปแล้วอะ
แห้งแล้วค่ะ
มันแห้งไปแล้วเหมือนกับปลามันดูดเข้าไปแล้วป่ะฮะ
เพิ่งเองตอนสมัยวัยรุ่นก็ยังสั่งผัดพริกขิงได้เป็นผัดเผ็ดถั่วมา
ใช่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 
เราก็ทำไมอะทำไมเป็นผัดเผ็ดถั่วเสร็จแล้วค่ะ
ใช่เสร็จแล้วครับอืม แต่ช้าตอนทอดปลานั่นแหละ
ค่ะ
อืม ผัดเผ็ดถั่ว <laughs> ใช่
ใช่ เราก็ว่าเราสั่งผัดพริกขิงทำไมได้เป็นผัดเผ็ดถั่วแต่เด็กรุ่นใหม่อ่ะ ไม่รู้จริงๆค่ะ
อืมใช่
เด็กๆจะคิดว่าผัดพริกขิงทำไมไม่มีขิง เป็นการทาน
พอนึกว่าอะไรนะไก่ผัดขิงก็จะมีขิงมา
อ่าอย่างเงี้ยมันเป็นการถนอมอาหารในตัวด้วยนะคะคนเดินทางเขาก็จะไม่บูดไม่เสียง่ายอะค่ะ
ใช่ คือมันจะต้องให้แห้งๆอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
นี่ครับอืม ฟ้ายังไม่สางนะฮะเดี๋ยวสว่างแล้วไปดูชัดๆภาพสวยๆเนี่ยอีกทีนึง โอ้นี่
นะคะจะต้องมีใบมะกรูด
signature ใช่ไหมฮะคุณผึ้ง
ตัวนี้เป็นหนึ่งในหลายๆขุนพลเมนูผัดพริกขิงที่เป็นเมนูเอกๆของเราเลยนะคะวันนี้พอดีว่าจะขึ้นเป็นเมนูผัดพริกขิงปลาดุกกรอบนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีปลาช่อนนะคะมีปลาทับทิมฟูมีปลาทับทิมกรอบมีหมูกรอบมีหมูสามชั้นมีปลากระพงที่จะหมุนเวียนขึ้นเป็นเมนูผัดพริกขิงนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ เดี๋ยวเมนูอื่นเพื่อนๆติดตาม ร้านประจำ ครัวคุณแม่ นะฮะก็เดี๋ยวคุณผึ้งก็จะมาเผย เมนูต่างๆอยู่เรื่อยๆนะอยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูบรรยากาศในร้านบรรยากาศในร้าน นี่ครับตอนนี้ประมาณ 6:30 เช้าพร้อมแล้วเนี่ยฮะจอดรถจอดลา ที่เห็นวิ่งมาเนี่ยถนนเนี่ยถนนแสงชูโตนะ ชายแดนระหว่างราชบุรีกับกาญจนบุรี ใครจะ ไปการต้องผ่านตรงเนี้ยเลี้ยวเข้ามาเลยครับ ไปเที่ยวเมืองกาญออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า7 โมงเช้ามาถึงนี่วิ่งรถประมาณชั่วโมงเดียวนะ ขับเร็วๆรถไม่ติด ขับเร็วๆรถไม่ติดชั่วโมงเดียวฮะชั่วโมงเดียวเข้ามา หิ้วท้องมากินอาหารเช้าที่อร่อยที่นี่ ใช่ครับแล้วก็ซื้อเป็นเสบียงไปได้ด้วยเนาะ ขนมกาแฟอะไรมีครบครันฮะมาร้านเดียว นั่งกันอยู่ยาวๆกินกันให้อิ่มแล้วค่อยไปลุยเที่ยวกันต่อนะครับ
นี่ครับ มาแล้ว signature ของทางร้านนี้คุณตั๊กทายซิอะไรเนี่ย ผัดปลาดุกผัดพริกขิง ปลาดุกผัดพริกขิง ชิมเลยชิมเลย signature ของทางร้านนี้นะ แนะนำมาแล้วพลาดไม่ได้อร่อยมาก
กรอบอยู่
นี่กรอบ นี่เท่าไหร่แล้วนี่เที่ยงแล้วอะเที่ยงแล้ว ทำตั้งแต่6 โมงเช้าอะ ลูกค้าก็มากันรัวๆเลยครับ ปลาดุกผัดพริกขิง ปลาดุก กรอบผัดพริกขิงพี่โด <laughs> อร่อยไหมชอบไหม ครับ ทานเลย ชอบกรอบๆอร่อย อันนี้ไม่กลัวก้างนะพี่โดเขาเคี้ยวเก่งแล้วเขาทอดกรอบมาก ก้างเกิ้งกรอบหมด ชอบจริงๆพี่โด หมดเกลี้ยง เกลี้ยงแล้วครับ <laughs> จะบอกแม่ว่ามันอร่อยใช่ไหม <laughs> แย่แม่แกล้งแม่เหรอ